พี่ขวัญนี่มุกพี่นี่วกวนอ่ะเดี๋ยวใจตรงกันเดี๋ยวอะไรมาอีกแล้ว
อะไรมันจะตก
อูดไม่สอนพี่เลย
โอ้ยไม่สอนพี่
ยังไม่รอดเลย
รอดไหมอย่างนี้รอดไหมไม่รอดยังไม่โดนยังไม่โดน
อะไรกระซิบข้างหูอะไร
ปกติเป็นงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งอย่างนี้ป่ะ
ดำ
อันนี้ก็เป็นเรื่องปกติเนาะ
โอเคครับ
แต่ถ้าอารมณ์เนี้ยจะอยู่ประมาณตี 2ตี 3แล้วถ้าคุยแบบแล้ว
เริ่มมาแล้วไงท่านมาแล้วองค์มา
ยายุงฉีดหน้าแล้วด้วยยุงไม่กัดอยู่ได้ทั้งคืน
แต่อันนี้มาไวกว่า
วันนี้กินไวไง6 โมง
มาไวรู้สึกกระหน่ำเหลือเกินแบบว่าไม่ได้ทำอะไรกิน
ขวัญนี่โคตรพงศิษฐ์เลยวะ
ทำไมวะ
ทำไมวะ
สุดหัวใจ
ร้องเลยชอบมากสุดหัวใจร้อง
เออเอาดิเอ้ยเอามองหาอูดอูดแม่งร้องไงวะ
สุดแต่ใจจะแหวกมา
อ๋อ
ไม่ใช่
นกแลอีนกแก้วคืนนี้เลย
เสียงเจ้าแย่เหมือนใจ
เพลงนี้แหละน้องก็ชอบเขาบอกอยู่
ถึงก็พูดไม่ออก
อะไรวะกูไม่รู้จะไปไงต่อเลยวะ
ให้ เข้าว่านะให้เวลามันพักสัก5 นาทีเถอะแบบเต็มแล้วอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวผม
ไปล้างหน้าก่อน
จัดแจงมุกก่อน อะไรดีพี่ เรามาแท็กซี่กันบ้าง
เฮ้ยจริงว่ะ
เอาก็หมู
ไม่พี่เขาเขินทีไรเขาก็ยกเมาอยู่คนเดียวอ่ะ
เติม
คอยดูอีกสักแป๊บนึง เดี๋ยวคอยดู
อย่าเมานะเมาโดนจริงอ่ะ
ให้มึงดู
เดี๋ยวอีกแป๊บนึงอ่ะลิ้นอยู่ด้านบนเดี๋ยวลิ้นอยู่ด้านล่าง
เอาไอ้นั่นน่ะ อะไรนะ เป็นพิ้ว
สายขวัญมันแบบ
เครื่องปุ่ม ที่มันทำให้ตีระเบิดอ่ะมันพิ้วเหรอ
อะไร
เมนทอส
เออเป็นทอส
เมนทิวบ้า
ทิวใส่
อ้าว เมนทอสถ้าใส่ไปในนั้นระเบิดได้ด้วยเหรอ ลูกอมเมนทอสอะนะ
นี่พี่โตนะเดี๋ยวอย่าให้คนแบบเที่ยวเปล่าเขาไปนะ
ร่มหวานหวาน
เขาไปทำไอ้เนี่ยจรวดอวกาศที่ส่งของเข้าเรือนจำ
ไอ้ที่ใช้อยู่
ใช้อยู่